สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี การ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ็น ยู ที สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง ห้า ค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ
ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุกก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน แปด ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ หรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ เก้า ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็นหนึ่งแก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ หนึ่งห่อนะคะ จะดื่มได้นาน สองถึงสาม สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาทนะคะ สำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคะ เป็น หกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อป มีสมุนไพรด้วยกัน แปด ชนิด อ่า ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด อ่า ใช้น้ำอยู่ที่ สามลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ อ่า เคี่ยวนาน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ อ่า หลังจากที่ อ่า ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้องอาควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ สิบห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ
อี พี นี้มาพบกับไม้มงคล ไม้ดอก นะคะ อ่าต้นนี้คือต้นเข้าพรรษานะคะอ่ะก็จะมีสีตัวนี้จะเป็นสีม่วงเข้มค่ะ ก็จะมีสีม่วงเข้มแล้วก็สีม่วงอ่อนนะคะอ่ะแล้วก็จะมี อ่าอีกสีก็คือสีขาวบางต้นนะคะ ก็จะเป็นอ่าติดขาวอ่าขาวติดม่วงนะคะ ขาวติดม่วงเล็กน้อยค่ะอ่าแต่ต้นนี้ต้นนี้น้อง อ่าติดเหมือนกันค่ะ ติดเล็กน้อย ดูขาวเยอะแล้วก็ติดม่วงเล็กน้อยนะคะ อ่ามีอยู่ที่ ยี่สิบถุงนะคะ มีอยู่ที่ยี่สิบถุงนะคะ เพิ่งเข้าวันนี้นะคะ เพิ่งเข้าวันนี้เลยอ่าสนใจกี่ถุงนะคะ ก็สามารถแจ้งได้ค่ะ ถุงละห้าสิบบาทนะคะ ถุงละห้าสิบบาทอ่าเดี๋ยวเขาก็จะแทงต้นขึ้นมาเยอะๆแบบนี้นะคะ อ่าเขาก็จะแทงต้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ถุงละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ อ่าต้องการกี่ถุงสามารถแจ้งได้เลยนะคะ อ่าแล้วต่อมาต่อมาจะเป็นชวนชมนะคะอ่าชวนชมขออนุญาต ถอดนะคะ ถอดส่ง อ่าวัสดุที่ใช้ปลูกก็จะเป็นมะพร้าวสับกับใบก้ามปูนะคะ ให้ที่ต้นละแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ให้ที่ต้นละแปดสิบบาทเท่านั้นอ่าตัวนี้ค่าส่งต้นแรกอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ ต้นต่อไปบวก ต้นละยี่สิบบาทนะคะ ตอนนี้มีอยู่ไซส์เดียวค่ะ ไซส์กระถาง ห้าหก นิ้วนะคะ อ่า แล้วก็มีว่างอยู่ที่สี่ต้นเท่านั้น ตัวนี้จะเป็นสีสวยมาก สีสวยมาก แอบ แอบดูค่ะ แอบดูน้อง สีสวยค่ะ อันนี้สวยมากเลย แปดสิบบาทค่ะ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ ส่วนต้นที่สองนะคะ ถ้าใครไม่ซีเรียสนะคะ อ่า เรื่องสีนะคะ แต่ว่าฟอร์มน้องนะคะ ฟอร์มเขาสวยมากเลย ตัวนี้ดอกกำลังมาค่ะ เนี่ย ดอกมานะคะ ดอกเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยก็บานแล้วก็สวยยังไงก็สวยค่ะ ได้ทรงพุ่มที่สวยแล้วนะคะ สีดอกมาไม่ว่าจะมาสีอะไรนะคะ สวยหมดเลย แล้วยิ่งมาแบบ อ่า เยอะๆ ดอกดกๆเยอะๆแบบนี้นะคะ สวยแน่นอน อ่า นี่คือต้นที่สองนะคะ ต้นที่สาม ต้นที่สาม อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นชมพูอ่อนๆค่ะ ชมพูอ่อนๆนะคะ อ่า นี่ก็สวยค่ะ แปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาต้นที่สี่ ต้นที่สี่ ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง อ่า อันนี้จะเป็นสีเหลืองค่ะ สวย สีเหลือง สีเหลืองก็จะหายากนิดนึง อันนี้ต้นที่สี่นะคะ อ่า ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้มีอยู่ที่สี่กระถางเท่านั้นนะคะ รอบนี้ได้มาเพียงแค่ สี่กระถางเท่านั้นค่ะ อ่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ อ่า ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ หัวใหญ่ๆ อ่า ตัวนี้ให้ที่สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท ตัวนี้จะเป็นสี สีแดงขอบขาวเล็กน้อยนะคะ จริงๆอ่ะ อันนี้สวยเลย อันนี้ดอกเขาก็บานมาได้หลายวันแล้วนะคะ ดอกน้องบานมาหลายวันแล้วก็เริ่มที่จะร่วงโรยแล้วนะคะ เป็นแดงขาวนะคะ ขอบขาว ขอบขาวเล็กน้อยค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้น ต่อมาตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลือง อันนี้สีเหลืองต้นใหญ่ ตัวนี้ให้ที่สามร้อยบาทค่ะ ต้นใหญ่มากแล้วก็พุ่มๆนะคะ สามร้อยบาท ไปแบบถอดนะคะ ไปแบบถอดส่ง อ่ะ และต้นสุดท้ายค่ะ หัวใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หัวใหญ่ๆ ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบบาท อ่ะ ตัวนี้ดอกสีแดงชมพูนะคะ สวยมาก ดอกแดงชมพูค่ะ ดอกแดงชมพูนะคะ สวยมากเลย เป็นดอกซ้อนนะคะ เป็นดอกซ้อน สวยมากเลย อ่ะ ตัวนี้ให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่หัวใหญ่ๆกันแบบนี้เลยนะคะ ถอดส่งนะคะ ถอดส่ง อ่ะ และสุดท้ายนะคะ สุดท้าย สุดท้ายจะเป็นยี่เข่งค่ะ ยี่เข่ง ยี่เข่ง อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ เป็นพุ่มมากเลยนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตก อันนี้ใบดำมาก อ่า ตัวนี้จะเป็นยี่เข่งสีแดงนะคะ ยี่เข่งสีแดง ดอกสวยค่ะ สวยมากเลย อ่า สำหรับวันนี้นะคะ นุกก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ